ก็ยังไม่ครบเครื่อง
แล้วผักชี เครื่องมันอ่อนแล้วเนี่ยแกงเยอะเลย หอบ
ผัดน้ำพริกแกงกับ อะไรนะ หัวกะทิเลยป่ะ
หัว
หัวกะทิเดี๋ยวจะใส่เห็ดหอมต้องใส่เครื่องอีก
หมู
มันไม่มีหน้า
นี่นะมันจากหมูนี่แหละ
โหก่อ
โอ้ก่อ
ผัดหมูสามชั้นลงไป ตอนนี้ก็
ใส่กะทิ
เคี่ยวจนมันแตกแล้วก็เติมกะทิลงไปอีก
แต่หางกะทิ
ใส่หางกะทิลงไป
เกิดก่อนที่อู้ใจร้อนแท้
ไปยังสู้ไม่ได้นะคุณหมอ
ตอนนี้ก็เติมหางกะทิลงไป แล้วจะ หน่อไม้สดใช่ไหม
ใช่
ไม่สดซอยบางๆต้มเดี๋ยวจะตักไว้หม้อ
ใส่หน่อไม้ลงไป
ใส่ พวกนี้จะใส่ชะอมที่หลัง
ไฟยังไม่แรง ดูน้ำต้องใส่น้ำอีกเนี่ยแกงน้ำข้นเกินให้มีน้ำแกงมั่ง
น้ำร้อนเนี่ย น้ำร้อน
เอา เผ็ดไข่จะมุดเลยเอาไว้พัดเนี่ยโอ้ยให้ทำไข่ยัดไส้ทั้งหน่อยเถอะ
อย่าเหลือ เอาดิ
ต่อไปก็ใส่เห็ดแล้วครับตอนนี้โอ้โหยิ่งเห็ดข้างในขาวๆนะเป็นเห็ดแบบ
ไปเถอะ2 เม็ดตลาด
เห็ดอ่อนอ่ะกำลังน่ากิน
30 บาท2 ขีดขีดแล้วกิโลละ150
อันสีดำก็แก่หน่อย
เดี๋ยวไปซื้อไอ้นั่นวันนี้ลืมเท่าไหร่
แล้วก็เคี่ยวต่อไป
ฐานะ
แล้วก็ปรุงรสเป็นอันเสร็จ
ขาย
ใส่จานสวยๆ
ถุงละ20
ตอนนี้เรา
ใส่ชะอมอีกยังไม่ได้ใส่แล้วใส่หัวกะทิ
ใส่ชะอม
ได้ใจ
อีกยังไม่ได้ใส่
ยัง
หัวกะทิมีหัวกะทิแล้วก็มีชะอม
ใบชะพูใส่ไหม เดี๋ยว
เอา อย่าไปค้น
ใส่พริกแกง
ใส่หัวกะทิใส่พริกแดง
ทักมาใส่โรยโรยโรยแล้วเอา กดกดกด
ใส่ชะอม
แล้วก็ตามด้วยชะอม
นั่นรอ
เราใส่เกลือมาก
ค่อยหย่อนสิ
เหลียวขี้ไฟออกดิ
เคี่ยว เผ็ดก็ว่าไม่เผ็ดไม่เผ็ดก็เผ็ดเนี่ย
คุณภาพจริง เห็ดก็ใส่เยอะหัวกะทิหางกะทิก็ใส่เยอะ
ใส่น้ำพออุ้ยตรงไหน
น่าโมโหจริง
อย่าใส่หมดนะ
ชะไม้ชะพูอ่ะ ยังไม่เห็นได้ชะพูเลย
ไม่เอาใครเขาว่าแล้วพอไม่ใช่แกงหอย
ไม่ต้องใส่อะ
ชะอม
พอแล้วแกดูอย่าไปใส่มาก
ใส่จะอมนะ
โอ้โหคุณภาพ
ไม่เกี่ยว
ข้างกระทะนี่ฝาทำไว้
เอ๊ะอย่าปะทะนี่นะ
เออนะ
เอายังจะอม
ถ้าทำขายไม่ได้
จะอมแค่นี้
เอามาอีกหน่อยกัน
กำไร เพราะว่า
จะอมแค่นี้
ของเยอะเหลือเกิน ขายถุงละ30 บาทก็
ขาย50ก็ขายกัน 50
ไม่ได้กำไร
เจ๊งยังไม่รู้จะได้กี่ถุงเลย
ผักหวานออกใหม่ๆก็ขายกัน50นะ ผักหวาน
เนอะ ไม่กินนะฉัน
ตลาดไม่กินเลย
ของแพงไม่กิน